สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันนะคะ ตอนสี่ทุ่มกว่าๆนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะให้มีการเปิดนะคะ เข้าร่วมงานในการเบิกเนตรในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของฟ้าประทานพรนะคะ เราได้กำหนดวันขึ้นมาแล้วนะคะ คือวันพฤหัสที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ใครสะดวกที่จะมาร่วมงานเดี๋ยวเราจะแจ้งสถานที่และเวลาอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลฟ์นี้นะคะ โปรที่บอกก็คือโปรวันแม่ค่ะ จะเป็นของขวัญนะคะสำหรับคุณแม่ หรือจะเป็นของขวัญนะคะให้กับ คนที่คุณรักนะคะ คู่ค้าลูกค้าได้เลยเป็นโปรเฮงโปรปังนะคะ เป็นโปรวันแม่ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามารถ pre-order ได้เลยนะคะ ทุกองค์เราจะนำเข้าพิธีเบิกเนตรนะคะ ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้พร้อมกัน ใครสะดวกสามารถไปร่วมงานแล้วรับองค์กลับบ้านได้เลยนะคะ เราจัดงานบวงสรวงให้ทุกคนได้เปิดเข้าร่วมงานครั้งแรกในครั้งนี้นะคะ เราจะได้มาเฮงเฮงต้อนรับครึ่งปีหลังไปพร้อมกันนะคะ เรามีสองปางนะคะ เปิด pre-order ให้ทุกท่านได้ร่วมในการสั่งจองนะคะ ปางแรกเลยเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ท่านก็จะประทานนะคะ ให้อุปสรรคมารายหายสิ้นพร้อมกับประทานนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีถ้วยเงินถ้วยทองนะคะ สี่มุม รับเงินทุกทิศทุกทาง เฮงรวยทุกทิศทุกทางนะคะ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครยังไม่ทราบว่าวันแม่ปีนี้จะมอบอะไรเป็นของขวัญให้คุณแม่ดีนะคะ บอกเลยค่ะ ต้องเจ้าแม่กวนอิมองค์ทองประทานทรัพย์ให้ท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยพร้อมกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อันนี้คือปางที่หนึ่งนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ สิบสอง นิ้ว เรามาดูอีกปางหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร มาพร้อมมังกรคู่นะคะ คาบเงินคาบทอง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลย คาบเงินคาบทองด้วยนะคะ คาบเงินคาบทองด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าเฮงปัง สิบสอง นิ้วเช่นกันนะคะ สิบสอง นิ้วเช่นกัน จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าจัดส่งด้วย อย่างที่บอกค่ะ สั่งจองกันเข้ามาได้ แต่ถ้าใครอยากรับเลยก็พร้อมที่จะจัดส่ง แต่ใครอยากจะให้เข้าพิธีใหญ่ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ก็สามารถ pre-order พร้อมส่งเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่ทันในวันแม่แน่นอนนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นมีเงินทุกด้านเหมือนกัน รับเงินทุกทิศทุกทาง มีความเฮงโชคดีรับทรัพย์พร้อมกับนี่เลย มังกรนะคะคาบก้อนเงินก้อนทอง เฮงปังระดับนี้บอกได้เลยนะคะว่าท่านแม่คุณแม่ของทุกคนจะ ต้องพึงใจแน่นอน จะต้องรักลูกแน่นอนนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนงานนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนึงรอทางวัดเขา confirm มาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยว อีกสักวันสองวันนี้ก็คงจะทราบแล้วว่าจะเป็นที่ไหนนะ โอเคค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีสองปาง ใครชอบปางไหน ซี เอฟ ปางนั้นเป็นของขวัญให้คุณแม่เป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก เป็นของขวัญให้ลูกค้าได้เลยว่าเฮงเฮงรวยรวย ถ้าปางพันมือก็จะมีก้อนเงินก้อนทองนะคะ อยู่ด้านหน้าและสี่มุม แต่ถ้าเป็นปางประทานพรมังกรคู่ บอกได้เลยว่าเฮงอีกเช่นกัน มีเงินสี่ด้านเหมือนกันนะคะ และมังกรก็คาบก้อนเงินก้อนทองเช่นกันค่ะ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ย้ำกันอีกทีนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และฟรีค่าจัดส่งค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีค่าจัดส่ง ชอบองค์ไหนสั่งองค์นั้น pre-order ได้เลย ใครอยากรับเลยนะคะ ทุกองค์ก็ปลุกเสกเบิกเนตรเรียบร้อยแล้ว เช่นกันทุกองค์เบิกเนตรแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ร่วมในพิธีงานใหญ่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ สามารถสั่งจองและรีบ pre-order กันเข้ามาได้ ส่งทันเป็นของขวัญวันแม่ให้กับคุณแม่แน่นอน ทัน สิบสอง สิงหาแน่นอนนะคะ ใครยังไม่มีของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ บอกเลยว่ารีบสั่งจองกันเข้ามาได้เลย คุณแม่ปลื้มรักลูกคนนี้แน่นอน รับรองนะคะ ให้เจ้าแม่กวนอิมไปประทานพรให้คุณแม่สมหวังนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครที่สะดวกวันพฤหัสที่ สามสิบ นะคะ ก็สามารถมาร่วมกันได้ ร่วมงานกันได้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีนะคะว่าสถานที่และก็เวลาที่ไหนแน่นอน confirm อีกที ชอบองค์ไหนรับองค์นั้นเลยบอกเลยว่าที่เลือกมานี้นะคะท่านเมตตาแล้วก็ประทานพรเหมาะกับตั้งไว้ที่บ้านที่ออฟฟิศไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพลังงานดีสิบสองนิ้วนะคะ หลักง่ายๆเลยที่ท่านประทานทรัพย์นะคะเหตุที่แจกันเห็นไหมคะมณโฑที่อยู่ในมือท่านนะคะเทออกนั้นคือการประทานทรัพย์ให้กับทุกท่านพร้อมมังกรคู่นะคะที่มาพร้อมกับอำนาจบารมีและทรัพย์สมบัติที่มากมายส่วนปางพันมือนี้นะคะก็จะขจัดอุปสรรคปัดเป่าให้มารายหายสิ้นทุกอย่างจะราบรื่นบริวารจงรักภักดีการงานราบรื่นสำเร็จรุ่ร่วงนั่นเองเฮงเฮงรวยรวยนะคะเลือกได้เลยว่าชอบอันไหนสั่งอันนั้นกันเข้ามานะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับโปรวันแม่นี้โปรนี้จะยาวไปถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมนะคะโปรนี้จะยาวไปถึงสามสิบกรกฎาคมจนถึงวันร่วมงานใครอยากจะให้นำองค์ไปร่วมงานวันที่สามสิบแล้วค่อยจัดส่งสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยสำหรับไลฟ์นี้นะคะต้องไปก่อนแล้วบอกได้เลยโปรวันแม่เด็ดต้องไม่พลาดใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะได้มีของขวัญวันแม่ไปให้คุณแม่ไปกราบคุณแม่เป็นที่รักยิ่งของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะใครสนใจสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ guanyin Blessing หรือจะคอมเมนต์ด้านล่างหรือจะ inbox ทักแชทมาได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันในไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจะมาไลฟ์เจ้าอีกฝั่งหนึ่งว่า ที่หิ้งนะคะมีเจ้าองค์ไหนบ้างพรุ่งนี้เช้าคอยติดตามกันนะคะค่ำคืนนี้ไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ